มาคุยเรื่องสงกรานต์กันนี่จะไปเที่ยวไหนเราอะ
จะไปไหน
กรุงเทพเขาตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่21เลยนะ ผมได้ดูข่าวอยู่มันแทนมา สยามพารากอนก็มีวัด อรุณก็มี แล้วก็เขามีแผนออกมาเลยนะว่าทำบุญที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างนะ21 วันนะมีทุกวันนะ เออ
อยากกลับบ้านแล้วกลับไปเลย
จำไม่ได้เอ้าสงกรานต์มันก็ต้องกลับได้แล้ว
กลับไปไหนไม่มีตังค์
<laughs> ไปเอาอย่างนี้แต่ผมว่าข้องใจอยู่ภูเก็ตทำไมมันหยุดแค่ไม่กี่วันเอง5 วันเองนะ2 3 4 5 16 5 วันเองนะ แต่ทำไมปีนี้เขาบอกว่า สงกรานต์ทั้งเดือนว่างั้นปีนี้อ่ะ มันมีแต่อยู่กรุงเทพเหรอ
สงกรานต์ก็เล่น
แล้วสงกรานต์เราไม่ได้หยุดนี่
เล่นจริงๆก็วันเดียวแล้วอยู่
วันที่13มันเนาะ13แต่ว่าจำได้ไหมสงกรานต์แถวอีสานอ่ะ เราไปแห่สงกรานต์ไปที่อะไรนะผมก็ลืมแล้ว ไอ้เท้าอะไรนะ ที่อยู่ในป่านะ เท้าอะไรเคยไปแห่ไหมนี่แห่สงกรานต์นะตอน
เดี๋ยวจะพระแล้ว
ไม่ได้แห่พระอันนี้แห่ไปที่มันก็ลืมแล้วตั้งแต่เด็กอ่ะ มันจะแห่ไปที่ในป่าน่ะ
เออวันนี้
เขาเรียกพระ
บาบุตา
บัมปูตานั่นแหละ คล้ายๆพระเวสสันดรน่ะ เคยไหม เคย
เออเขาก็แห่กันนั่นแหละ
มันบุญพระเวทนี่เขาได้แห่พระเวสสันดรไหมหรือว่าแห่ตอนนี้ แห่ตอนออกพรรษาหรือเปล่า จำได้ไหมเคยเล่นไหมสงกรานต์อ่ะ
โอ้ยแห่ก็แห่ลูกไฟเดี๋ยวเว้ย
ฮะ
ลูกไฟเดี๋ยวว่ะ
อ๋อบุญบั้งไฟนี่แห่มันมีงานอะไรนะงานที่ว่าแห่ไปใน
บาบุตาเขาเล่นลูกไฟกันเลย
พระเวสสันดรนะ เข้าไปตามในป่าน่ะ แห่ไปอ่ะ ผมก็ลืมแล้วเนาะ
เขาเรียกอะไรวะ
หรือว่าบุญมหาชาติบุญมหาชาติบุญพระเวทเปล่า
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
แต่ตอนนี้ที่เคยอยู่อ่ะโคราชอ่ะมันมีไหมบุญพระเวทมันมีไหม
ไม่มีหรอกโอ้ยนานไปแล้วไม่รู้จัก
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีแล้วลูกเก่า
โอ้ยผมก็ไม่ได้อยู่อีสานนอกเกิด
แต่ศรีสะเกษมีอยู่
มีใช่ไหมบุญพระเวทนะ
โคราชมันภาคกลางไม่มีอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่โคราชเป็นภาคกลางไม่โคราชอ่ะมันมีทั้งกินข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวมีทั้งพูด ไทยโคราชพูดกลางแล้วก็
เอา
พูดลาวมีครบหมดโคราชเป็นจังหวัดใหญ่ไง เออ เพราะว่าเราสงกรานต์เราไม่ได้หยุดนี่เราก็มาเล่นสงกรานต์กันแล้วกะไอหยุดหรือยังอ่ะรอมฎอนอ่ะ
นี่
มาโดนมาที่10
ครับ
11
10 11 พฤษภานี้ก็หยุดแล้วใช่ไหม
เมษา
เมษาใช่ไหมอ่ะงั้นกะก็เล่นสงกรานต์ได้ดิโอ้กะมุสลิมไม่มีสงกรานต์นี่หว่า
เล่นเหมือนเดิมเหรอ เล่นทุกวันนั่นแหละวะ
เล่นทุกวัน
เออสงกรานต์
แล้วเราก็เล่นสงกรานต์ไป ลงทะเลนี่แหละนี่
สงกรานต์มีแผนแล้วนี่ผมจะเอาถังมาถังใหญ่ๆเนี่ยตักน้ำทะเลเล่นกัน
ลงทะเลนี่ ลงทะเล เนี่ย
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
มาแล้วก็
สาดกันเองนี่น้ำทะเล
สาดสาดเลยเหรอเอาขันมานะสาด สาดขอสาดหน่อยครับสงกรานต์
นี่นะตักน้ำตรงนี้ใส่ถังไว้นี่
โอ้ย แต่สงกรานต์ทุกวันนี้นะ ใครเป็นผู้สาวสาวๆเสียเปรียบแล้วปะแป้งเหรอ เนี่ยโบกโมไซค์อย่างนี้อย่างนี้มาปะแป้งนะ ขออนุญาตนะสงกรานต์ปะแป้งแล้ว
อ่า ได้เปรียบเด้ เป็นหนุ่มได้เปรียบเลย
เออหนุ่มมันได้เปรียบเหรอ ครับ
แจ้งหน่อยนะครับจับหน้าลูดปุ๊ดลงข้างล่างปั๊บเลย
เออ
คำสุดท้ายก็ได้คำสุดท้ายพูดมาไอ้ควาย
แต่
ไอ้เหี้ยนมกู
เอา แต่ว่าแถวกรุงเทพเขาไม่ให้มีปะแป้งนี่เนาะ ไม่ ห้ามปะแป้งแต่ว่าลงในคลิปอ่ะ <laughs> คนไปปะแป้งตำรวจหมดแป้งก็บอกทุกท่านครับงานสงกรานต์เราไม่มีการปะแป้งนะครับ <laughs> ก็พูด
อย่าปานะอย่าปานะ
ก็พูดอยู่อย่างนั้นแล้วก็มีแต่คนมาปะแป้งตำรวจเหรอ <laughs> ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงเหรอเนาะสงกรานต์เนาะ นานๆบุญสงกรานต์ แต่ผมจำได้นะครับเมื่อ10 กว่าปี40 กว่าปีที่แล้วอะ ผมมาภูเก็ตอะสมัยอยู่ม.2อะ ไปเที่ยวงานสงกรานต์นี่แหละ
หน้านี้
ฝรั่ง
ช่วงนี้
ฝรั่งมันก็ใส่แต่กางเกงบิกินี่แล้วข้างบนมันไม่ได้ใส่อะไรเลยนะมันมาเล่นสงกรานต์
สงกรานต์เสร็จสงกรานต์เสร็จก็บุญบั้งไฟเหรอ
อยู่ป่าตองนะ
สงกรานต์เสร็จก็บุญบั้งไฟ
ฮะ เอาบุญบั้งไฟนี่ไม่รู้แล้วบุญบั้งไฟ
สงกรานต์เสร็จก็บุญบั้งไฟดิ
บุญบั้งไฟเนี่ยโอ้ต้องนึกนานแล้ว
บุญบั้งไฟก็ จากบุญบั้งไฟเสร็จก็ทำนากันต่อ
บุญบั้งไฟก็เคยไปสองสามครั้ง ลืมหมดแล้ว บุญบั้งไฟมันมีบั้งไฟแสนเนาะเมื่อก่อนเนาะมีแค่บั้งไฟแสนใช่ไหม ทุกวันนี้มีบั้งไฟล้านแล้วใช่ไหม
นะ สอง เออไฟล้านแล้ว
เออ
2 ล้านก็มี
โอ้2 ล้านก็มี แต่เคยเห็นเขาทำนะ เขาไอ้ทานนะเขาเอาต้นปอมาเผาใช่ไหม แล้วมาตำมาใส่กับ กำมะถัน มีสิวกำมะถัน แล้วก็น้ำมันอ่ะเขาเอาน้ำต้นกล้วยใช่ไหม บีบเอาบีบเอาเคยเห็นเขาทำจำได้อยู่
ทำไม
เออสมัยเมื่อก่อนเห็นเขาทำบั้งไฟกันน่ะ เออเขาท่าบุ รอลุ้นตั้งนานกว่าจะได้จุดแต่ละ
ในรอบ
คันแต่ละคันนะแต่ละบั้ง
นะ
ใกล้นอนเนอะ
แต่ละบั้ง
บ้างบ้าง
เออลุ้นลุ้นอยู่นั่นแหละ
โดนเลือดเป็นคนตกไหม
แต่ ผมไม่เข้าใจอยู่ว่า
เออ
เขาแข่งกันนะ
ว่าตกกัน
เขาแข่งกันนะไอ้กรรมการมันดูได้ไงอ่ะ
ว่าไปเลย
กล้องส่องทางไกลไง มันไม่ใช่มีนั่งอยู่เดียวโอ้ไปอยู่นู่นบนต้นไม้เหรออยู่ไกลนู่น
โน่น น้ำมาเอง
เขาเอาที่ เห็นสูงที่สุดเหรอ
ไปมาตีน้ำเลย
เขาอยู่เป็นจุดเป็นจุดอยู่กรรมการเขา
สอง
อยู่ไกลๆแล้วก็ส่องกล้อง
เออก็ไปตีน้ำ
สองกล้องครับ
ถึงตัวนี้เขาก็มองมาบอกกี่วีกี่วี
ลำไหนขึ้นนานที่สุดก็ได้ที่หนึ่งใช่ไหม
วันนี้นะ เออไปเขามันเจ็บมันใช่
เออ
เล่นเดิมพันกัน
เดิมพันบุญบั้งไฟมันให้ได้รางวัลอยู่แล้วล่ะ
มาเลยเรียนไปแล้ว
มันมี
เขาจับโอ้เขามีกรรมการตั้งเป็นจุดเป็นจุดสองจุดสามจุด
เออ
สองกล้องกล้องคนละตัวสองทางไกล
ว่าไปบ้านไปไม่รู้ไปโดนแล้ว
เมื่อก่อน มันมี อยู่นครพนมก็บ้านเหนือบ้านใต้แล้วแข่งกัน
เออ เออนั่นไม่ว่าจอน้อยไม่รู้แกไม่รู้แกไปเองไปแล้วไม่เพราะว่าแก
ทำเป็นหลายๆหลายๆ
ไปมัดตัวไปตายนี่
ไอ้ บ้านอื่นมาแข่งก็มี
ว่าที่ไปเป็นลมเป็นในนั่งเลยแก
บุญบั้งไฟอ่ะ แต่ว่าไอ้ลำไหนแม่งขึ้นจับโยนลงน้ำ
โดนแล้วกัน
<laughs> จับโยนลงโคลนแล้ว อู้ไม่ได้เที่ยวบุญบั้งไฟมาแล้วได้ดูแต่ตอนเด็กๆนะบุญบั้งไฟก็
เออที่นะ การถึงโลก
นั้นก็ไม่ได้ดูเลยฮะ
หนู
กับการในโรงกับการในนะ
บางไฟไม่ขึ้นมันไม่จับโยนลงตรงขึ้นก็โยนลงตรงไม่ขึ้นก็โยนลงตรง
เออ
เออ
<laughs>
ไป
บุญบั้งไฟ
เรื่องว่าเขาอยู่ตี
เหล้าขาว
ไม่ได้ไป
เหล้าขาวหน่อยๆโอ้ยสนุกเฮฮา
เรื่องว่าเขาอยู่ตี
ได้ข่าวว่าเดือนสงกรานต์ปีนี้เขาจะจัดใหญ่เป็นพิเศษได้ข่าวบ้างไป
นี่ว่าเปิดแต่วันที่หนึ่งไม่ใช่นี่
เออก็วันที่หนึ่งนี่
คือว่าไม่ใช่
ผมดูมาแล้วอ่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะในกรุงเทพอ่ะมีสถานที่บอกด้วยแต่ผมก็ลืมแล้วว่ามีที่ไหนนะที่แน่ๆสยามพารากอนแล้วก็
นี่
เออแล้วนี่แต่ไปว่าไม่ใช่เคยข้าวเลย
ไอ้รอบกรุงเทพอ่ะปริมณฑลน่ะ แล้ววัดอรุณแล้วก็ที่ไหนอีกเนาะผมก็ลืมแล้วแหละ
ไม่ใช่เที่ยวนั้นเขาใกล้กันหมดเดียวที่ทางไว้
มีเป็นสิบ น่าจะ 13 จุดอะ ที่ว่าตลอด21 วันน่ะสงกรานต์ทั้ง21 วันเลยอะ
ไม่เราไม่ได้ว่าที่ว่าเขาให้
เขาจะเรียกอะไรนะซอฟต์พาวเวอร์สงกรานต์ไง
เออ
เอาคนมาเที่ยวสงกรานต์เยอะๆแต่ทำไมไม่ทำทั้ง
ไป ว่าแล้วไม่ใช่
ประเทศวะทำไมทำแต่กรุงเทพก็งงอยู่เนี่ย
ใช่
ฮะ
ยังไม่เที่ยวหรอวะ
ว่าอย่างภูเก็ตก็น่าจะทำนะ
ไว้ทำอะไรเนี่ย
เกียรติมีแค่3 วัน
มีแค่3 วันนะเคยเล่นไหมที่ภูเก็ต
เท่าไหร่วันที่13 12 13 14
ล้าง
2 13 14ใช่ไหม
แต่ก่อนมีแค่13วันเดียว
เคยเล่นไหมอยู่ที่ภูเก็ตมานานอ่ะ
ไม่ใช่ให้สาวแต่เราให้ใส่กัน
เคย
เคยใช่ไหม
ไปในเมือง
โอ้พ่อ
เอา รถกระบะไปใส่ถังน้ำ
หลานเขาได้เยอะ
กับปืนฉีดน้ำใช่ไหม ผมไม่เคยเล่นแล้ว
เน้น ผมเน้นแต่แป้ง
ฮะ
เน้นแต่แป้งกับเหล้าหลังรถ
เราตาเจ๊ดูเองเนอะ
ไม่แป้งไม่ปาดตอนไหน
เอารถชอบไปรถติดไปไม่ได้จอดรถลงเลยลง
ลงเลย
น่าก็
ป้ายเลยจากนี่ไป
ใช่ไหม
เที่ยงนะ
นู่น
ส่วนมากเน้นโมไซค์เหรอน้องน้องน้อง
พวก
สงกรานต์ขอปะแป้งหน่อยเหรอ
นั่งหลังรถนี่แหละ
นั่นละว่าเตาเจ๊ดู
สาวเขานั่งหลังรถกันนี่แหละ
อ๋อต่างคนต่างคนต่างไปเล่นด้วยกันว่างั้นเถอะ
เอง
เออคนนั่งไปไปตี
เออ
ใช่เนี่ย
กันนี่แหละ
แต่ภูเก็ตไม่เคยเล่นแล้ว
ไปแถววงเวียนเนาะ
โอ้ถูก
ไปไม่ได้รถติด
อะไรถึงจะไล่ตังค์อะไรถึงใช่ได้ไล่ตังค์นะ
เนี่ยที่จริงแหล่งท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตเนี่ย แต่ว่าโน้นอ่ะไอ เคยไปนานแล้วไอพัทยาน่ะจัดใหญ่นะ
โอ้โห
แบบรถติดเลยอ่ะ
อะไรนะ
ไปไม่ได้เลยต้องเดินอย่างเดียว
นี่ก็น่าจะรถติด
อ๋อซึ่งแต่นั้นก็ติดต่อได้ใช่เลยไหม
เออรถติด เดินอย่างเดียวเลยไม่ขึ้นรถเลยอ่ะ
เจอปืนจ้างเจเราไม่เล่ตัวไม่ใช่บ้าน
เทศกาลอย่างสงกรานต์เนี่ย มันต้องงานยิ่งใหญ่ระดับโลกอ่ะแหล่งมันต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกอ่ะ แต่ผมก็งงๆข่าวออกมามีแต่กรุงเทพผมก็มองหาอยู่ภูเก็ตมันมีหยุดกี่วันมา
แล้ว
วะ
แต่นั้นก็
แต่ไปถามไปเจ้าหน้าที่อบตหยุด12
พ่อไปก็ติดต่อได้ก็ไข่เลยไหม
13 14 15 16 5 วันเอง ผมคิดว่าเขาหยุด 15 วันนะ
เร็วโอ้อ้วนเลยไปกันแล้ว
หยุดเราก็ไม่ได้ไปไหนหรอก
โอเคยังเอาเลยไหมอ่ะ
ฮะ
เราก็ไปเล่นไหนได้ไหมไปไหนไม่ได้
แกยังเอาเลยไหมอ่ะ
หยุดไปเราก็ไม่ได้เล่นเราก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหม ทำงานอย่างเดียว
ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน
โอ้ยทำไมขยันแท้
อ๋อ
ทำงานนี้ได้โบนัสกับเขาไหมนี่
โบนัส
ขยันอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้
อ๋อขอบคุณค่ะ
โบนัสก็ไม่ได้
อ๋อ
โอ้ยได้ทำความดี
โบนัส ก็ไม่ได้
เออค่ะนั้นเคย
เอ้ย ได้ทำความ
แต่นั่นนะ
ถ้าเราไม่ทำ
ดีก็พอเนาะ
มีคนรับผิดชอบหน้าที่เรารับผิดชอบอยู่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
หน้าที่เรารับผิดชอบใช่ไหม
ขอบคุณนะครับ
เหมือนงาน service เนาะ
ครับ
เหมือนงาน service ใช่ไหม เหมือนงานพวกห้างโรงแรมอะไรที่บริการเนาะเราก็
ดูกับฝรั่งสองคน ใช่ช็อกโกแลตมากินดิช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นี่ โอ้วันเลยลูกแก้วเลยไหมนะ
ฮะ เอา
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
โอ้ยนี่มันอะไรนี่ โอ้ฝรั่งเขาให้
เนี่ยเขาเรียกคนมีน้ำใจนี่
เยอะเลยนี่ ช็อกโกแลตก็มีอะไรนี่พุทราไหมนี่
เออ
นี่
อ๋อ
มาเขาเรียกอะไรนี่ ฝรั่งใจดีเว้ย ป้าคนนี้นะแกแข็งแรงนะนี่ อายุประมาณ70แล้วเนี่ยแกวิ่งทุกเช้าเลยป้าคนเนี้ย
ว่าใจ
โอ้สุดยอดจริงว่ะ
โอ้ เราวันเบอร์
ดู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  ดูอู้ฝรั่งเขาให้เหรอเนี่ย จะเรียกป้าจะเรียกยายนี่
เรียกพี่
เรียกพี่กันแล้วกัน <laughs> แต่แกแข็งแรงมากเลยเนี่ยแกวิ่งอย่างเงี้ย
ครับก็คนดีๆกันไม่กันเสียงดัง
เออ
ฮะ
รวมไปไก่บ้าให้เราได้ตัว
ครับ
แกวิ่งวิ่งโอ้ทุกเช้าเลยเราอิจฉาแกนะ
ขึ้นว่าส่งหลายทำงานอย่างนี้
ว่าดีดีนะฝรั่งฝรั่งผอมๆเนี่ยมันแข็งแรงนะ ส่วนมากที่เห็นผู้หญิงฝรั่งมีแต่
เออหาตัวโดนเรื่องกับผู้ชายตัวไว้
คนผอมๆนะ เนาะ
ผู้ชาย
ที่อ้วนๆเห็นแต่ผู้ชายเนาะ
ดูโม่นี่ก็ผู้ชายอยู่
อย่างว่าแหละฝรั่งเขากินแบบ ไขมันเยอะอะ
มันไหล
เออวันไหล
แต่
เออวันนี้คนไข้เร็วดูเขาไข้ดีไข้ตัวไอ้นี่น้อยหน่อยนะ
วันไหลคือวันอะไรผมไม่รู้นะผมลืมเลยนะเนี่ย วันที่
ขาย
ไข้
14ใช่ไหม
จะได้ไอ้ที่นะ
ไม่รู้อ่ะของกรุงเทพมันพระประแดงมันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่20 กว่า
ไข้ ไข้ตีตัวไอ้นี่ตัวเดียวไอ้นี่
อ๋อ พระประแดงมันมี
ยาว
ไอประเพ
ฮะ
ณีสงกรานต์มอญ มีอยู่ใน list ขอ
โอ้เออนั่นน่ะก็เป็นต่างที่เออซึ่งที่ดาก็ได้แต่ว่า
งสงกรานต์ 21 วันอยู่ สงกรานต์มอญอ่ะ
มันไหลยาว
เออ
เออ
มันมีแต่แถวกรุงเทพและปริมณฑลไง
ได้เป็นล้านลุ้น
มันไม่มาทั่วถึงแหล่งท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตเนี่ย
เป็นเขาไอ้กินนมเนี่ย
นอกภูเก็ตนะ
ฮะ
เอ๊ะไอ เขาประกวดอะไรกันเนี่ยสงกรานต์อ่ะนางอะไรเนี่ย
นางนพงาบ
ไม่ของสุน่า
เอา
นางนพมาศ
นางนพมาศเหรอ
สุน่าไอ้กินนม
เอ้าผมไม่ลืมเลยนะนี่ อย่างว่าทำแต่งานไม่เคยได้ไปงานสงกรานต์กับเขาเลย ตกลงต้องมีการประกวดนางนพมาศใช่ไหม
ไอ้
นพมาศ
เออเคยดูในทีวีเหรออย่างนางนพมาศเชียงใหม่ เคยดูอยู่เคยดูอยู่ แต่ว่ากรุงเทพน่าจะมีจัดนะ กรุงเทพน่าจะมีจัดหลายที่ด้วยแหละ
มีที่
กินเลยนะกัน
มีทุกจังหวัด
ไม่แต่กรุงเทพเขา21 วันไง
โอ้โอ้ ที่เส้นไม่ได้
นางนพมาศมันต้องมีทุกจังหวัด มีทุกที่
เออแต่ว่ากรุงเทพ
เขาประกวดกันทุกที่ละ
เขา21วันนะกรุงเทพอ่ะ เดี๋ยวเปิดดูก็ได้เนี่ยกรุงเทพจัดงานกี่จังหวัดน่ะ
ด้วยครับ
กี่อย่างอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กรุงเทพ
ย่างไปไหนเลยตามครับ
นะใจเย็นนะ
เป็น
กรุงเทพ
จะเรื่อยๆย่างไปอยู่
จัดงาน จัดงาน สงกรานต์ สงกรานต์นอสงกรานต์ที่ไหนบ้างนอ
ซึ่งกันนี้จะพาเตะตีทางในประธานซึ่งเราไปได้มาก
สงกรานต์ที่ไหนบ้าง
ก็รบกันเลย
เดี๋ยวจะไล่มาดูเลยว่ามันจัดที่ไหนบ้างนี่ไง
ไม่ว่า
อ้าว
เจอที่
อันนี้มันของเก่าปะนี่วะ นี่ไง
เออใจ
นี่ไงนี่ไง ดูตามไทยไอดีเนี่ย ร่วมงานสงกรานต์กรุงเทพ2567ที่ไหนบ้าง ที่เที่ยวสงกรานต์สาดน้ำสุดมัน เดี๋ยวนะ
ได้ตั้งแต่
ที่ไหนบ้าง
ตีของกันหน้าอินหัวตีตัวแก
เอาละ กับงาน Water
ตัวแกก็ตีแล้ว
Festival 2004 วิถีน้ำวิถีไทยครั้งที่
บอกว่าเรื่อง
9 เย็นฉ่ำชื่นใจ อ๋อ อันนี้วันที่ 13 ถึง 15 2567 นี้
ต้องข้ อคือดีอะไรตรงนี้ก็ไม่ได้
ที่ 11 ท่าน้ำวิถีไทย
เออ บ้านเลย
ตลอดโค้งน้ำยาวที่สุดแห่งเจ้าพระยากับ
เออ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 
กิจกรรม มงคล10ประการ เพราะแล้วที่มันให้มานี่
เออตกบ้านอยู่จะไม่หัว
นี่ไง ท่าน้ำวิถีไทยได้แก่ วัดพระเชตุพนวิมล
เออที่ได้
มังคาราม
ไปไหนหน้าตังหลาน
ราชวิหาร นี่ไง
พวกเอ๋
มหาวิหาร วัดอรุณ ราชวราราม แล้วก็วัดกัลยาณมิตร แล้วก็วัด
ไหนหน้าได้อย่าบอกว่าคือกันการหน้าคือเนี่ยไหนหน้า
ประยูรวงศา
ไหนหน้าที่โอ้โห
วา
ไหนหน้าถึงเป็น
โอ้ อ่านยากว่ะ แล้วก็วัดระฆังโคสิตาราม
เออ เดี๋ยวเกิด
ท่ามหาราช
เข้า
ท่าเอเชีย
เออ
พีเคเดอะริเวอร์ฟรอนต์โอ้ อะไรนี่
ส่งไร
ท่าศาลเจ้ากวนอู
นะ
ท่าสุขสยามณไอคอนสยาม
เออว่าแบบนั้น
ท่ายอดพิมานท่า
ว่าไม่รู้จะยุ่งกันไหนแล้วไปบางทีคนไปบางทีแล้วก็ใจใจ
คลององอ่างด้วยนะ งานที่สอง ถนนข้าวสาร นี้จัด
เออกันไหน
13 ถึง 15 นะ
นั่นไม่รู้ว่ายายเก็บไว้ไม่รู้ว่าแกจะไปการไปทาง
3 ถึง 15
เราไปส่งไปดู
งานที่สาม สงกรานต์ไอคอนสยาม
ไป เขาไม่ให้กินกุฏิอะไรเงี้ยนะ
วันที่ 10 ถึง 21 เมษายน
แต่ว่า
วันไหนนั้นน่ะ
เดี๋ยวแต่เดิน
สงกรานต์ไอคอนสยามอ่ะ
ได้มั้ง เองก็ได้นะดูนะ
ไอคอนสยามนะ วันที่ 10 ถึง 21 เลยนะ 12 วันเต็ม แล้วก็
เออเดี๋ยวจะดู
ขบวนแห่นางสงกรานต์
ได้ข้าว
มโหธรเทวี 7 วัน 7 คืน อ้าวนำโดยแอปอักษรเบลล่าอะไรนี่เป็กกี้
คือดา ดา
อ๋ออันนี้รายละเอียดของงาน
เออติดโซ่ให้เจ๊เลย
อันที่สี่นะ
เจ๊เป็นโบราณเลยอ่ะ
งานสงกรานต์สยามสแควร์ จัดวันที่ 13 ถึง
เออ
15
ว่าติดโซ่ไก่สาวได้เยอะ
อันนี้ไม่เอารายละเอียด อันที่ห้านะ เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์
เจ๊มันไล่หลายกัน
2567 ที่ไหนวะเนี่ยวะ
เออ
มหาสงกรานต์
ติดโซ่ติดเจ๊ก็เราใช่ไหมอ่ะ
Water Festival จัดวันที่
เออ
11 ถึง 15 กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ไหนอะ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มหาสงกรานต์ Festival มันจัดที่ไหนวะมหาสงกรานต์ตรงนี้วะ
เออขนาดนี้คนนะ
อันที่หกนะ ยามเย็น Water Speed
ที่ไหนละ
สามย่าน สามย่านถนนสงกรานต์สามย่านนะ13 ถึง 15
เอาว่าปี
เอา เอาหัวข้อใหญ่ๆมันดีกว่า อันที่เจ็ดนะ
กิเลสกิเลสตั้งละไม่
S20 สงกรานต์ Music
ไม่อยากเปิดโต๊ะ
Festival
เออ
ตั้งแต่ 13 ถึง 15 เหมือนกัน ระเบิดความมันฉ่ำๆในงาน S20 สงกรานต์ Music
อะไรตัวเลือกได้
Festival เตรียมตัวให้พร้อม เพราะ
โอ้ไปละ
นี่คือ
เดี๋ยว
ที่สุดของสงกรานต์ Festival
ตรงกลาง
มันที่สุด ใหญ่ที่สุด น้ำฉ่ำที่สุด
ดี
พร้อม line up ดีเจตัวพ่อ รับเทศสงกรานต์แห่งปีวันที่ 13 ถึง 15
นี่เหลวมั่วเราไปนี่เร็ว
แล้วมันบอกว่าจัดที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมั่วเราไปอยู่ไหน
เออ แล้วไม่บอกที่จัดเนี่ย
อยู่ใกล้แล้ว อยู่ข้าง
เอาทำไมมันมีแค่นี้อะ
ไปโฮ
ไหนว่า 21 วัน เอ้ย ผมดูวันนั้นมันเยอะกว่านี้นะ อันนี้จากไอ้ ทูไอดีเหรอ
บาย
ผมดูวันนั้นมันเยอะนะ 15 งานน่ะ 15 งานน่ะ สงกรานต์น่ะ เริ่มวันที่ 1 15 งานนะ เดี๋ยวเอา งานแรกที่ไหนนะ
คือเลยน่ารักเล็กน้อย
จัดขึ้นที่1ถึง21 เมษาทั่วประเทศ เอา
น่ารักดี
เอาทำไมบอกจัด 21 วันทั่วประเทศนี่ เอ้ย มันบอกผิดหรือเปล่านี่ รัฐบาลไทยได้ประกาศให้จัดงานทั้งหมด 21 วัน เนื่องในโอกาสที่ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนประเพณีสงกรานต์ เป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ของไทยยังไง
อ๋อ ไทยอ่ะ ยูเนสโกได้ประกาศเป็น สงกรานต์เป็น มรดกทางวัฒนธรรมนี่ไงเขาจึงได้ฉลองไง
ของไทย ของไทย
ของประเทศไทยนี่แหละ
ปีใหม่ของไทย
นั่นแหละ
อืม
ได้เป็น ยูเนสโกเขาจัดว่า เป็น มรดกโลกทางวัฒนธรรมนี่ไง จัดขึ้นตั้งแต่1 ถึง 21 เมษายนนี้นะ สงกรานต์ 2567 ในพื้นที่กรุงเทพ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจัดงาน ทั้งในส่วนกลางและ
ดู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 เอง
ภูมิภาค 10 ถึง 15 ได้แก่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะ อันแรกนะที่จัดนะ เริ่มวันที่ 10 เมษายน ณ อาคารอเนกประสงค์ศูนย์วัฒนธรรม อันที่สองนะ หอศิลป์กรุงเทพมหานคร งานนิทรรศการสงกรานต์มรดกภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 ณ ลานกลางแจ้งหน้าหอศิลป์กรุงเทพ
ดูไม่ถึงคุยอะดูคุย
ที่สามนะจ๊ะที่เขาจะจัดนะ วัดสุทัศน์เทพวราราม เอ๊ะทำไมมันจัด วันที่ 12 ถึง 15 เองวะ
เรา
พิธีเปิดวันที่ 13
วันที่1ถึงวันที่นี่เขาให้ลากลับบ้าน
เออนั่นแหละจัด 21 วันเพราะว่าฉลองอายุฉลองอยู่ไอ
แก นี่
เขาฉลองอันนี้ไง ยูเนสโกอ่ะ
ลาย
เป็นมึงกินยา
ยู
มันละลาย
เนสโกประกาศ
เดี๋ยวกินกระเป๋าตายลูกเพราะว่า
สงกรานต์ไทยเป็น มรดกโลกทางวัฒนธรรมไง
สามี
โดแอนโทเนีย มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์โอ้หนึ่งถนนราชดำเนินกลางนะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 เมษายน อันที่สองไอคอนสยาม เริ่มวันที่ 10 ถึง 16 ที่สามนะเซ็นทรัล ไทยแลนด์สงกรานต์ Festival 2024 นี่สุดยอดเลยเซ็นทรัลนะ ร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 21 นะเซ็นทรัลทุกสาขาแสดงว่าเซ็นทรัลภูเก็ตก็ไปเที่ยวได้จ้ะ อันที่สี่สยามสแควร์นะเคยไปไหมเนี่ยสยามสแควร์นี่ อ้าวผมยังเคยขี่รถเมล์ผ่านแล้วเมื่อก่อน
ผม ไม่เคย
สยามสแควร์สี่
น้ำกับ
สงกรานต์สยาม
สยามสแควร์ที่กรุงเทพ
ผ้าเข้าม้า
เราไปแล้วนั้นไปภูฟ้า
อยู่เย็นเป็น สนุก
เอารัดของรัดประตูน้ำ
เนี่ยคำขวัญของสยามสแควร์น่ะ ผ้าขาวม้า อยู่เย็นเป็นสนุกวันที่ 13 ถึง 15 สยามสแควร์เขตปทุมวัน แล้วก็นี่มีอีก เทอร์มินอล 21 เฮ้ยเทอร์มินอล 21 นี่มัน ทำไมมันอยู่กรุงเทพวะเทอร์มินอล 21 สงกรานต์ อโลฮาปาร์ตี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา 10 ถึง 17 ณ เทอร์มินอล 21 เขตวัฒนาเฮ้ยเทอร์มินอล 21 กรุงเทพมีด้วยเหรอ
นี่เดียวว่า
ก็ได้ยินแต่ว่าที่ว่าจ่าข้างที่ยิงตอนนั้นน่ะอยู่โคราชนะ
มีโคราชก็มี
ผมไม่รู้นะนี่ผมก็นึกว่า <laughs> เทอร์มินอล 21 ผมก็นึกว่าอยู่โคราชเหรอกรุงเทพก็มีอันที่ 6 นะ เดอะบาซ่า รัชดา ชื่อมันนะ EMD สงกรานต์บาซ่ามิวสิกเฟสติวัล 2024 กิจกรรมถนนสายน้ำวันที่ 11 ถึง 15 ณ เดอะบาซ่ารัชดานะจตุจักร อันที่ 7 สวนสยามกะ สวนสยามก็จัด สวนสยามนะชื่องานมันว่า สวนเสเฮฮามหาสงกรานต์สยาม การละเล่นไทยดนตรีและประเพณีร่วมสมัยในรูปแบบงาน วัดจำลอง 12 ถึง 16 ณ สวนสยามเขตคันนายาวกทมเอ้าสวนสยามเขตคันนายาวอ่ะ อันที่ 8 นะกะถนนสีลม ชื่อหัวข้อมันนะ เพลินพาวดาวสงกรานต์ความงามในตำนานแห่งถนนสีลม อันนี้จัด 2 วันวะ
ภูเก็ตมี6 เมษา
15 ถึง
ติดอันดับพื้นที่
16 ภูเก็ตจัดที่ไหน
ดัชนีความร้อนสูงที่สุดในประเทศ
ภูเก็ตจะที่ไหน
อ๋อ มันไม่มีละกะ
มาถึง40 องศา
ภูเก็ต
วันที่ 8 ถนนสีลมเลยนะ
วันที่6ใช่ไหม
อันที่ 9 ถนนข้าวสารนะกะนะ
ติดอันดับพื้นที่ดัชนีความร้อนที่สุดของประเทศ
จัด วันที่ 13 ถึง 15เอาโอเคสงกรานต์รู้กันอยู่
40 องศา
3 ย่านนะ13 ย่านนะ3 ย่านสงกรานต์เฟสติวัล
ยากยากยาก
เล่นน้ำฟังคอนเสิร์ต 3 ย่านนี้ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 นะ 3 ย่านก็ย่านจุฬาถนนบรรทัดนะเดี๋ยวนั้นแหละ แล้วก็ 11 RCA ด้วยนะกะ <laughs> RCA ที่วัยรุ่นเขาไปชอบเที่ยวอ่ะ ชื
ของยายเราเลย
่อมัน
อาทียายเรา
สยามสงกรานต์ Music Festival 2024 งานเทศกาลดนตรี EMD สไตล์ไทย 12 ถึง 15 เอ้า ทำไมอันที่ 12 RCA อีกล่ะ RCA อ๋อ RCA นี้มันเป็นงาน S20 สงกรานต์ Music Festival ดนตรี EMD 13 ถึง 15อ๋อนี้จัด
ว้าว
2 วัน มันกี่ที่แล้วเนี่ย12 มันต้องมีอีกที่หนึ่งดิ โอ้12 ที่ว่ะกะ ยาวเลยตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 21 เชิญเที่ยวสงกรานต์เนื่องจาก ยูเนสโก จัดให้เราเป็น สงกรานต์เป็น วัฒนธรรมเขาเรียกอะไรนะ เป็นอะไรทางยูเนสโกจัดให้เราเป็นประเพณีทางวัฒนธรรม ใช่ไหม เราเลยฉลองกัน 21 วันครับผม